คุณผู้ชมกำลังสงสัยอยู่ใช่ไหมล่ะครับว่าสิ่งที่อยู่ในมือผมณขณะนี้มันคืออะไรจะบอกคุณผู้ชมนะครับผมก็สงสัยไม่แพ้คุณผู้ชมเหมือนกันเพราะดูจากหน้าตาของผลิตภัณฑ์แล้วก็ค่อนข้างเดาได้ยากนะฮะว่าเจ้าตัวนี้คืออะไร นี่นะฮะคุณผู้ชม นอกเหนือจากสิ่งที่ผมหยิบขึ้นมาแล้วนะครับคุณผู้ชมก็ยังมีอยู่ในกล่องสีสันสวยงามนี่นะฮะคุณผู้ชมมีทั้งหมดห้าชิ้นด้วยกัน แต่ว่าก่อนที่เราจะไปรู้กันนะครับว่าอุปกรณ์ตัวนี้คืออะไรขออนุญาตทักทายคุณผู้ชมทางบ้านก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับแล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Most Exclusive กับผมอั้นนันทวัฒน์นะครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมมาติดตามนวัตกรรมใหม่ๆที่คิดค้นโดยฝีมือของคนไทยรวมไปถึงเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในแวดวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของบ้านเรากันนะครับเอาละครับคุณผู้ชมในช่วงเวลานี้เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปค้นหาคำตอบกันนะครับว่าอุปกรณ์ที่เรากำลังพูดถึงอยู่นี้คืออะไรว่าแต่เอ๊ะแขกรับเชิญที่ผมนัดหมายอยู่ตอนนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าอยู่ที่ไหนเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตไปตามหาตัวแขกรับเชิญก่อนนะครับมาทางนี้ครับ คุณผู้ชมครับเชื่อว่าหลายต่อหลายท่านนะครับเวลาที่ขับรถหรือแม้กระทั่งนะครับนั่งอยู่บนรถเป็นเวลานานๆโดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครซึ่งเรียกได้ว่าเป็นเมืองหลวงของไทยนี่นะครับที่รถแสนจะติดเสียเหลือเกินนะครับยิ่งถ้าเกิดว่าเราปวดปัสสาวะแน่นอนนะครับว่าก็ต้องทำใจอดทนอดกลั้นเพราะว่าไม่สามารถที่จะลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำได้และถ้าเกิดว่าไปติดอยู่บนทางด่วนนะครับคุณผู้ชมยิ่งไปกันใหญ่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าวันนี้เรามีนวัตกรรมและก็เทคโนโลยีดีๆที่จะมาช่วยอำนวยความสะดวกรวมถึงทำให้หลายๆคนไม่ต้องทนทุกข์ทรมานรวมไปถึงเสี่ยงต่อการเกิดโรคจากการอั้นปัสสาวะนะครับก็เรียกได้ว่าวันนี้อยากจะให้ตั้งใจฟังเพราะว่าเรากำลังพูดถึงนวัตกรรมตัวหนึ่งเรียกว่าห้องน้ำในรถแบบพกพานะครับสำหรับนวัตกรรมตัวนี้เป็นนวัตกรรมเพื่อทุกคนอย่างแท้จริงเราจะมาพูดคุยกับเจ้าของผลงานนี้นะครับขอต้อนรับคุณสุทธินีกิติภัทรากุลครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณสุทธินีด้วยนะครับแล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Most Exclusive นะฮะคุณสุทธินีหรือว่าคุณมิ้นในฐานะของเจ้าของผลงานที่เราจะคุยกันซึ่งอยู่ด้านหน้าของเราทั้งสองคนณขณะนี้แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกว่าขออนุญาตแสดงความยินดีก่อนละกันนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณมิ้นก็เรียกว่าได้รับรางวัลชนะเลิศมา
ค่ะ
เดี๋ยวให้เล่าให้ฟังสักนิดนึงนะฮะว่าเป็นรางวัลอะไรจากที่ไหนยังไงบ้างครับคุณมิ้นครับ
ค่ะ ก็ล่าสุดนะคะได้รับรางวัลตัวนี้นะคะ รางวัลการออกแบบเชิงนวัตกรรม ด้านการออกแบบทางการแพทย์ แล้วก็สุขภาพค่ะ อันนี้ได้รางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งค่ะ
ครับ อ๋อนะฮะอันนี้ก็เป็นด้านการแพทย์และสุขภาพนะฮะเชิงนวัตกรรมจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอันนี้ต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะฮะเพราะว่าได้รับรางวัลชนะเลิศมาอันนี้ต้องชื่นชมนะฮะแล้วก็มีอีกหนึ่งรางวัลด้วยอันนี้เป็นรางวัลอะไรฮะคุณมิ้นครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นรางวัลออกแบบยอดเยี่ยมนะคะ ได้รับรางวัลออกแบบยอดเยี่ยมจาก ดีมาร์ค นะคะ โลโก้นี้หลายคนคงคุ้นตาจากกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศค่ะ
ครับ ฮะของกระทรวงพาณิชย์
ใช่ค่ะ
นะฮะชื่อรางวัลก็คือ Design Excellence Award สองพันสิบเจ็ด
ใช่ค่ะ
นะฮะมีทั้งสองรางวัลมาการันตีแบบนี้ต้องบอกนะฮะว่าผลิตภัณฑ์ที่เราจะคุยกันในวันนี้นั่นก็คือห้องน้ำในรถแบบพกพาไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักเพราะฉะนั้นเข้าเรื่องกันเลยนะละกันนะฮะเดี๋ยวให้คุณมิ้นเล่าให้ฟังนะฮะว่านวัตกรรมตัวนี้มีดีอย่างไรมีประโยชน์อย่างไรแล้วก็เป็นอย่างไรบ้างสำหรับห้องน้ำในรถแบบพกพาตัวนี้ครับ
ค่ะ ตัวนี้เป็นห้องน้ำแบบพกพานะคะ จริงๆสามารถจะใช้ที่อื่นในนอกจากในรถก็ได้ แต่ว่าจริงๆเราเอมเป้าหมายหลักไปที่ห้องน้ำในรถ เนื่องจากว่าหลายคนมีปัญหาเวลารถติด
ครับ
ติดอยู่บนทางด่วนก็ทิ้งรถไม่ได้ ไปไหนก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ
<laughs> ครับ
อั้นมาก จริงๆผู้หญิงอะส่วนใหญ่มีปัญหาเรื่องนี้มาก จนทำให้เป็นปัญหาเรื่องกระเพาะปัสสาวะอักเสบ
ครับ
หรือถึง ถึงกับเป็นกรวยไตอักเสบค่ะ
อ๋อ
ดังนั้นมินรู้สึกว่าเนี่ยมันเราควรที่จะหาการออกแบบ เราควรจะออกแบบอะไรที่มาตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องนี้
ครับ อืม
ก็ลงมาลงตัวที่กล่องนี้นะคะ
ครับอันนี้ก็จะเป็นบรรจุภัณฑ์นะฮะเป็นหน้าตาของผลิตภัณฑ์
นี่ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะตรงนี้เป็นยังไงบ้างฮะคุณมิ้นครับสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ค่ะ ในกล่องก็จะมี ห้า เซตนะคะ หนึ่ง เซตก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
อ๋อหน้าตาจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชม
ค่ะ
หลายคนอาจจะยังนึกไม่ออกนี่หน้าตานะฮะห้องน้ำในรถแบบพกพาเชื่อว่าหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะใช้ยังไงนะฮะเวลาที่เราอยู่ในรถนั่งอยู่ในรถจะใช้ยังไงเดี๋ยวเราจะค่อยๆคุยกันไปแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยถามคุณมิ้นก่อนแล้วกันนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีไอเดียนะฮะหรือว่ามีที่มาที่ไปจุดเริ่มต้นยังไงบ้างมันเกิดขึ้นจากตัวคุณมิ้นเองหรือเปล่าที่เป็นหนึ่งในผู้ที่ประสบปัญหาจะต้องอั้นหรือว่ากลั้นปัสสาวะอยู่ในรถนานๆอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
ค่ะ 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 เป็นเลยค่ะ เพราะว่าจริงๆบ้านมินน่ะอยู่ในใจกลางกรุงเทพค่ะ แล้วก็บางทีเนี่ยรถติดมาก บางทีติดแบบไม่รู้สาเหตุด้วย ว่าติดมากอยู่ดีๆก็ติดเป็นครึ่งชั่วโมงเป็นหนึ่งชั่วโมงเงี้ย เราก็อยากจะเข้าห้องน้ำแต่เราไม่มีที่เข้า ผู้หญิงเนี่ยต้องอดทนมากเลยค่ะ จริงๆ
<laughs> เอ๊ะอย่างโดยปกติอันนี้สงสัยนิดนึงถ้าเกิดว่าแบบว่าเขามีวิธีในการแบบแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นหรือว่ารับมือยังไงไหมฮะโดยปกติก่อนที่จะมีนวัตกรรมตัวนี้
ปกติคือของมินนี่คืออั้นอย่างเดียวเลยค่ะ
อั้นเลยใช่ไหมฮะ
อั้นอย่างเดียวเลย จนเป็นมีบางช่วงเนี่ยมีปัญหาเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบ
อ๋อ
ค่ะ
นำมาซึ่งโรคต่างๆ
ใช่ต้องไปหาหมอกินยาแก้อักเสบ
ที่เกิดจากการกลั้น
เงี้ยค่ะ
อืม มีทั้งกระเพาะปัสสาวะอักเสบ และอาจจะเป็นกรวยไตอักเสบ
ใช่ค่ะ ถ้าไม่รักษาให้ดีก็จะลามไปเรื่อยๆใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ อ๋อ เป็นไตวายเลยก็ได้ อันตรายมากๆนะฮะ หรืออาจจะเป็นนิ่วก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ
อันนี้เรียกว่าเป็นอันตรายที่เกิดขึ้นจากการอั้นหรือว่ากลั้นปัสสาวะเป็นเวลานานๆ เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยมีประสบการณ์แบบนี้ทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าต้องอั้นเพราะว่าอยู่ในรถหรือว่าอยู่ในสภาวะต่างๆ
ใช่ค่ะ
แตกต่างกันออกไป วันนี้ก็เป็นนวัตกรรมที่ดีเลยเหมือนกัน แล้วอย่างเพื่อนๆของคุณมิ้นท์ล่ะฮะ มีประสบการณ์ที่จะต้องกลั้นปัสสาวะแบบนี้ไหมครับ
มีค่ะ มีบางคนนี่อั้นจนบางทีอั้นไม่ไหว ฉี่ราด อะไรแบบเนี้ย
<laughs>
แต่ก็เข้าใจเขาว่ามัน จริง ๆ มัน มันเป็นเรื่องที่ มันเป็นปัญหาจริง ๆ ค่ะ มันเป็นปัญหาของคนกรุงเทพ
ฮะ
แล้วก็เป็นปัญหาของคนขับรถ อะไรงี้เนาะ คนที่ทำงานเป็นเซลส์หลายคนก็มาบ่นเรื่องนี้เหมือนกันค่ะ
อ
ชีวิตของเขาต้องอยู่ในรถเยอะอะค่ะ
ืม อืม เพราะว่าถ้าอย่างต่างจังหวัดรถไม่ติดก็ยังพอที่จะแบบหักรถเข้าปั๊มหรือแวะข้างทางในการที่จะปลดทุกข์
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าถ้าในกรุงเทพนี่รถติดนี่ไปไหนไม่ได้จริงๆนะคุณผู้ชมท่รมานมากๆเลย
ใช ค่ะ
นะฮะ ถามนิดนึงนะฮะว่านวัตกรรมตัวนี้เนี่ยเหมาะกับใครบ้างครับคุณมิ้นครับ
เอ่อ เหมาะกับผู้หญิงเป็นหลักค่ะ แต่จริง ๆ อะผู้ชายก็ใช้ได้ เด็กก็ใช้ได้ ผู้สูงอายุก็ใช้ได้ค่ะ
อ๋อ
ดังนั้นผู้สูงอายุที่ปวดเข่า หรือผู้หญิงที่กังวลมาก ๆ เกี่ยวกับเรื่องของ Hygiene เรื่องความสะอาด อย่างเงี้ยค่ะ เขาสามารถใช้ได้หมดเลย แล้วก็เด็ก ๆ ก็สามารถใช้ได้ด้วย
อ๋อ เบื้องต้นเนี่ยอาจจะเป็นผู้หญิงเป็นหลัก แต่ว่าจริงๆแล้วก็เหมาะกับทุกเพศทุกพะทุกวัยอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ผู้ชายผู้หญิงผู้สูงอายุ
เด็ก ๆ ก็ได
เด็กๆก็ได้หมดเลย
้ ค่ะ
นะฮะ ทีนี้แหละเชื่อว่าหลายคนคงจะอยากทราบนะฮะว่านะฮะสำหรับนวัตกรรมตัวนี้เขามีเทคโนโลยีดีๆอะไรที่บรรจุอยู่ข้างใน เดี๋ยวให้คุณมิ้นเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะ คือตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดเราปัสสาวะลงไปแล้วอะค่ะ มันจะแห้งไปทันทีภายใน สามสิบ วินาทีค่ะ แล้วก็จะเก็บกลิ่นด้วย แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็น
อ๋อ
ซิปล็อกนะคะ
ครับ
ก็คือสามารถปิดอีกชั้นหนึ่งได้
ครับ
แล้วก็ดังนั้นตัว ตัวที่เราออกแบบมาเป็นอย่างดี ก็คือตัวนี้ค่ะ ตัวที่จับ
ฮะ
จับแบบนี้นะคะ แล้วก็แนบเข้าตัวแบบนี้ค่ะ คือตัวนี้เนี่ยออกแบบเป็นพิเศษทำให้ไม่หกเลอะเทอะแน่นอน
อ๋อ
อันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เราการันตีเลยนะคะ
ครับ
ว่ามันใช้ดีมากจริง ๆ แล้วก็ลูกค้า feedback มาดีมาก
ครับ